สวัสดีครับ ก็วันนี้เรา นี่นะครับ จะมาตัดต้นมะขามนะ ล้มแบบ ล้มทั้งต้นเลยอะตอนนั้นฝนตกฝนตกหนักมาก เสียดายต้นมากเลยอะต้นใหญ่อะ เดี๋ยวนี้เราทำการตัดกันนะ ใหญ่ เสียดายอะแบบ ต้นมาอยู่มานานมากอยู่ก่อนผมเกิดอีก เดี๋ยวเรา เกลี้ยงเลย ทีนี้ เดี๋ยวก็สับ ย่อยเรียบร้อย เป็นปุ๋ย นี่แบบหยาบนะ โล่งเลยตอนเนี้ย เสียดายอายุแบบอายุนานมาก แกนแกนข้างในดำเลยนะ แกนดำด้วย โคตรใหญ่อะใหญ่มาก ก็ใช้เวลาทั้งหมด สองวันนะ วันนี้คือวันที่สองวันสุดท้ายแล้ว ก็ที่เหลือเดี๋ยวเอาไปทำฟืนนะครับผม เดี๋ยวเรามาเก็บของกลับบ้านกัน ก็เดี๋ยวต้องเอาเครื่องบดไปสวิตอีกรอบนึงใบมีด ใบมีดเริ่มทู่แล้ว โดนกิ่งมะขามไป นี่เดี๋ยวเรามาเกลี่ยทำปุ๋ยนะ ไปเราเก็บเครื่องมือกลับบ้านกันดีกว่า ก็ เอาเรื่องนะ เอาเรื่องมากเลยต้นมันใหญ่ เหนื่อย ประเด็นคือมันมันไม่มีเขาเรียกอะไร มันไม่มีร่มให้เราก็เลยแบบรู้สึกร้อนๆมันก็แบบเหนื่อยง่ายนิดนึง เดี๋ยวผมไปเก็บของกันครับผม